สวยขนาดนี้ไม่มีคนจีบ เปิด DM ยังเงียบกริบอแมนด้า ออบดัม ปีทองเรื่องงาน แต่เรื่องหัวใจยังไร้วี่แวว แพนมูขอเรื่องคู่ เรียกได้ว่าสวยเกินจนผู้ไม่กล้าเข้ามาจีบ แต่ขายของเก่งขนาดนี้รับรองได้ว่าคงโสดอีกไม่นานแน่ๆ ชอบจริตการพูดของอแมนด้าคือแจ็คกี้แม่น้องบองมาก งานนี้เงือกด้าอาจจะต้องหอบพวงมาลัยไปให้พระแม่บีมาติกาทรงงานช่วยอีกแรงแล้วล่ะค่ะแม้เรื่องหัวใจของอแมนด้าพักนี้จะยังไม่มา แต่เรื่องงานกลับสวนทาง คิวทองสุดๆ ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัว และยังมีบทบาทใหม่ในการเป็นศิลปินค่ายเพลง BEC Music ภายใต้สังกัดช่อง 3 เตรียมปล่อยซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกในชีวิต
เหมือนร้องไปร้องมาผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออน่าจะ ได้นะออกซิงเกิลไหมนักร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น ค่อยมาบอกว่าชอบไหม
จากนางงามมาเป็นนักแสดงและเป็นนักร้องมีของดีอะไรก็ปล่อยออกมาให้หมด ความเก่งหลายเวอร์ชั่นจนคนตะลึง ซึ่งดาก็บอกเลยว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทำงาน มีความสุขกับการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าถามว่าดาชอบ part ไหนมากกว่ากัน เธอก็บอกว่าชอบการเป็นนักแสดง พอได้สวมบทบาทเป็นคนอื่นทำให้รู้สึกท้าทายทุกครั้ง โดยด้านั้นก็เล่นมาแล้วทุกบทบาททั้งร้ายและดี แต่ไม่ว่าจะสวมบทไหนที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือความสวยระดับ universe ของเธอ ที่เป๊ะปังทุกองศาจริงๆ แถมแฟนคลับก็ยังพากันชงเข้มให้พระเอกหนุ่มโสดอย่างเกตวรินทร์เข้ามาขายขนมจีบอแมนด้าไม่รู้ว่าจะลุ้นขึ้นหรือเปล่า ที่แน่ๆคุณแม่ของเกตเตรียมทองไว้สู่ขอลูกสะใภ้แล้วจ้า
เกรซแต่ตอนนี้น้องโสดนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วที่ DM ไปคืออะไรคะ DM ไปนะ
มันก็มีบ้างเวลาแบบว่าถ่ายแล้วก็แท็กไว้ให้เขาอะไรเงี้ย
ตัวพี่เกรทเองมันมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมครับ
ผมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์แบบนี้มันน่ารักแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้จริง
ยั่งยืนยั่งยืน
ใช่
ซึ่งอแมนด้านั้นก็มีประวัติไม่ธรรมดาเลย เป็นสาวที่มีความสวยนำและความเก่งตามมาติดๆ เพราะเธอมีดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ด้านบริหารจากประเทศแคนาดาเลยทีเดียว เป็นคนที่มีความสามารถและฉลาด อีกทั้งยังวางตัวดีมาตลอด อแมนด้าเป็นเจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2563 เป็นสาวงามที่พี่กระเทยพากันเชียร์สุดใจ ชอบในจริต inner ความสวยแพงของเธอ ที่ได้ส่วนผสมจากคุณพ่อชาวแคนาดาเชื้อสายดัตช์ส่วนคุณแม่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เรียกได้ว่าพอมารวมกันแล้วก็ลงตัวสุดๆ อแมนด้าเกิดและเติบโตที่จังหวัดภูเก็ต โดยเธอนั้นได้รับการศึกษาในประเทศไทยจนถึงระดับมัธยมปลาย หลังจากนั้นจึงบินไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยโทรอนโต ประเทศแคนาดา โดยเธอศึกษาด้านการจัดการและบริหารธุรกิจเรียนเก่งมากตั้งแต่มงลงเธอก็มีผู้สายฝอชาวอังกฤษอยู่ข้างกาย ไม่เปิดโอกาสให้หนุ่มไทยได้เข้ามาสานสัมพันธ์กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ที่ด้าออกมาเผยสถานะปัจจุบันว่าโสดมาสักพักแล้ว แต่ก็ไม่เหงาเพราะคนรอบข้างดีมาก มีครอบครัวเป็นแรง support รวมถึงทำงานตัวเป็นเกลียว ได้เจอผู้คนใหม่ๆ มีความสุขไปอีกแบบ ตอนนี้เธอก็ขอโฟกัสที่การทำงานเป็นหลัก ส่วนเรื่องความรักไม่มีสเปครูปร่างหน้าตา ขอแค่คนที่ทำให้หัวเราะได้มีไลฟ์สไตล์คล้ายกัน หากมีคนมาจีบดาก็ไฟเขียวไม่ติด ส่วนจะจีบติดหรือเปล่าก็ต้องรอดู ว่าแต่ด้าชัดเจนขนาดนี้แล้วหนุ่มๆต้องรีบหน่อยนะคะ อย่าปล่อยให้คนสวยรอนานค่ะ